เอาละครับโชว์ skill แล้วนะครับคุณนนท์โอ้โหตอนนี้3 นาทีนับจากนี้ครับเป็นเวลาโชว์ทักษะ ในการเล่น 1v1 ของท่านแล้วครับเป็น street ball ของจริงครับตอนนี้
โอ้โหครับมาแล้วครับ มาครับคุณนนท์ 1-0 เอาละบัฟเฉยๆครับนะมาแต่โชว์ skill รอตัดจังหวะครับ 2-0แล้วครับคุณนนท์ขึ้นนำครับ3แล้วครับ
ตอนนี้ทักษะก็โชว์กันเรื่อยๆนะครับ นี่ครับดูครับโอ้โหนี่คุณนนท์ครับ คุณหนุ่มใช่ไหมครับ
คุณนนท์นะคุณนนท์
อ๋อคุณนนท์นะครับขออนุญาตครับขอโทษครับ คุณนนท์กำลังโชว์ทักษะโชว์ skill นะครับ อ้าวโหเกือบไปครับ
เอาละครับเอาแค่ประตูครับ แล้วแต่จังหวะครับ
เหนื่อยนะครับ3 นาทีไม่ได้ไม่เหนื่อยนะครับโชว์ทักษะอย่างเดียว เอาละครับตอนนี้
4แล้วครับ
เน้นการยิงประตูแล้วนะครับ ดูการโชว์ครับ โอ้โหนี่ครับเลี้ยงบอลคล่องเท้ามากทีเดียว แต่ละท่านนะครับ นี่คือทักษะ skill อย่างแท้จริงนะครับ นี่ครับ โอ้โหดูครับ เท้าไวมากนะครับทั้งสองท่านโอ้โห เอาละครับ
มาแล้วครับ
นี่ครับทักษะแบบนี้ครับอย่าเผลอครับ
คุณยอครับ
โอ้โหย่องมายิงนะครับอย่างนี้
คุณยอก็ไม่ธรรมดาครับ มา
เอาละครับมาแล้วครับ
ผลงานที่3แผ่นหน้าที่มาเลเซียนะครับเสื้อส้มครับคุณยอ
เอาละครับสกอร์เริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะครับ
เอาละครับมาครับ
เอาละครับสกอร์เริ่มไหลแล้วนะครับ
ต้องใช้แรงครับ โอ้โห
โอ้โหดูครับ
เป็นไง กามูครับโอ้โหครับ
นี่ครับ ระดับแชมป์มากันเองโอ้โห
โอ้นะครับ
เป็นไงครับนี่แหละครับเริ่มแล้วครับ
ยกมาแล้วครับนะครับ3 นาทีไม่ใช่เวลาน้อยๆนะครับ
เอาละครับจับมือกันครับเป็นเพื่อนกันเลยออกจากนี้ครับเราจะได้มีเพื่อนเพื่อนในกลุ่มของ
สุดยอดครับ